สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ TheSaMET!NEWS ครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญที่จะมาร่วมเฟรมสัมภาษณ์ในรายการของเรา เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ
เดี๋ยวไปนั่งกิน
นี่เลยคุณผู้ชมอยู่กับพี่แมนวทัญญูของเราสวัสดีค่ะ กล่าวอวยพรดรน้องในงานวันเกิดนิดนึง
ใช่ครับผมก็ดรนองนี่รู้จักกันมาหลายสิบปีแล้วนะครับแต่เธอก็พัฒนานะครับในเรื่องราวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการทำงาน เรื่องราวของ การตั้งใจในทำสิ่งต่างๆ การประกวดต่างๆนะครับก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับก็ในวาระนะครับในเรื่องราวของการครบรอบวันเกิดนะครับขอให้ดรน้องนะครับและ N Siri Resort and Hotel นะครับประสบความสำเร็จและมีแต่สิ่งดีๆนะครับเข้ามาในชีวิตตลอดไปนะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยจากโรคภัยต่างๆ และ สิ่งที่จะบอกว่าขอให้ปังปังปังและรวยรวยรวยขึ้นไปตลอดนะครับ ขอให้ทำงานเพื่อสังคม ให้ได้ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น และทำงานการประกวด Miss Earth Thailand นะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จจนไปถึง International นะครับ ให้สำเร็จ ได้ที่หนึ่งเลยครับ
ได้ครับ งานโรตารี่รอบที่แล้วที่อินเตอร์คอนเป็นยังไงบ้างครับ
งานโรตารี่ที่ อินเตอร์คอนติเนนตัลนะครับก็เรียกว่าประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งท่านนายกนะครับ แล้วก็ผู้จัดหาทุนในเรื่องราวของการแสดงแฟชั่นนะครับ น้องนาเดียเนี่ยสวยมากๆนะครับ แล้วก็รวมทั้งสมาชิกทุกๆคนนะครับ ก็ทำให้โรตารี่นะครับเป็นที่รู้จักนะครับ ก็ต้องขออวยพรให้กับทุกๆคนนะครับ แล้วก็โรตารี่จงประสบความสำเร็จตลอดไปครับ
ครับผลงานพี่แมนช่วงนี้นะฮะเป็นไงบ้าง
ครับผม ตอนนี้นะครับก็เริ่มจะเข้ามาทำในเรื่องราวของ การทำ Star is Born นะครับไม่ว่าจะเป็นการประกวดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการทำออนไลน์นะครับเดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับเราก็จะมีการนำนางแบบไม่ว่าจะเป็นกิตติมศักดิ์หรือว่านางแบบวัยรุ่นนางแบบเด็กนะครับไปประกวดไปเขาเรียกว่าหาตัวแทน ไปเดิน fashion week ที่ลอนดอนนะครับในเดือนกันยายนและก็ปลายปีนี้แล้วก็ถึงเดือนกุมภาเลย
ได้เลยครับ
นะครับผมฮะก็ติดตามกันนะครับอย่าลืมนะครับแต่ว่าคิดว่าแฟนเพลงคงรอฟังเพลงอยู่ ซิงเกิลผมแน่นอนนะครับในปีนี้หรือว่าต้นปีหน้านะครับพบกันแน่นอนครับ
ครับอยากให้พี่แมนฝากไอจีให้คุณผู้ชมทางบ้านติดตามได้เลย
ครับผม IG ก็ man นะครับ underscore นะครับแล้วก็ watanyoo นะครับ underscore แล้วก็ mungmai นะครับวัฒนยูมุ่งหมายนะครับ Facebook ก็เป็นเหมือนกันนะครับแมนวัฒนยูมุ่งหมายนั่นเองครับ
ได้ขอบคุณพี่แมนมากค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย